ผิดอะไร
ขับง่ายๆเอง
ไม่เดี๋ยวพ่อด่า
ตอนนี้ ธรรมดาแต่ให้ กึบ <laughs>
นี่ไงอันนี้ขึ้นไปตึ๊ดตึ๊ด
ไหนเกียร์หนึ่งไปไหน
เกียร์หนึ่งไปทางนี้แล้วก็ขึ้น
เกียร์สอง
ลงสุด
เกียร์สองก็ต้องตกลงมาก่อนแล้วก็
ตกลงก็สุดไง
เกียร์สาม
ไปตรงกลางก่อนแล้วก็ ไปทางนี้แล้วก็ขึ้น
เกียร์สี่
ลงก่อนแล้วก็ลงอีก
เกียร์ห้า
ขึ้นตรงกลางก็ไปทางนี้แล้วก็ขึ้น
เออแล้วถอยอ่ะ
ก็ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ลง
ลงไปแส ลงไปแส
ก็มาตรงเนี้ยลงมาข้างล่าง
ลงมาข้างล่างแล้วก็พักไปทางไหนไปซ้ายไปขวา
อะไรก็ไปใส่
เอามันก็ต้องมีเด้ มันจะมาพักซื่อๆมันก็เป็นเกียร์ว่างนะ มันต้องมีผัก ว่าจะไปซ้ายขวา
ไปทางนู้น
ทางไหนนู่น
ทางนู้นน่ะอย่าง
ทางไหน
อ๋อตกลงมาทางเนี้ย ขวา ตรงขวา
ขวาไหน
ขวาแม่หันมาหาตัวเอง
ขวาซ้ายขวา ฉันก็งงเหมือนกันเดี๋ยวพาเขาต้นกล้วยแล้วน่ะเห็นไหม
แม่ไปเกียร์ว่างไงเอ้ยแม่
เนี่ยคือเกียร์ว่าง
ไม่ใช่อันนี้ผมรู้ อันถอยหลังอ่ะ
เดี๋ยวจะถอยให้ดูไหม เนี่ย นี่ไง
ฮะ ก็มันเป็นอย่างนี้เฉย
ก็มาทางไอ้ขวาไง
ก็ถูกแล้ว
ก็ถามว่ามันไปซ้ายหรือไปขวา ก็หอมบอกว่าทางนู่นนู่นไหน
ก็ไปทางขวา
กินแม่งตอนสุดท้าย
ไม่กิน
แต่ว่าแป้งแล้วกรอบดีว่ะ แป้งกรอบ
แม่ใครสอน
สอนอย่าง
ทำ
ซ้อมมึงเหรอ
ผมซ้อมแต่มันไม่เข้าใจอ่ะ แม่ถ้าสมมติเหยียบคลัตช์แล้วก็ไปได้เลยเหรอ
ซ้อมเราก็ไปหัด
ไม่ใช่ หมายถึงเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ไปได้เลยเหรอ หรือ ต้องเหยียบอะไรวะ
เหยียบคลัตช์ ตอนแรกๆก็ขับหกล้อแล้วก็พอ แรกๆเลยหัดรถหกล้อ
ไม่ไปหัดอะไรขนาด
หัดหกล้อรับจ้างน้ำพองนะไปน้ำกัน
แต่พ่อแม่ขับ
พองประกาศปล่อยว่าปล่อยนางตัก ประกาศปล่อย
เดี๋ยวแม่เข้าขับ
บัดนี้แม่ขับเองพ้องนางใส่ มันมีการมา ว่าขับงี้ไปปั่นจักรยานไปวะเนี่ยเอา ก็มาหัดเนาะหัดจะให้ขับ108เหรอ หัดเขาก็ต้องหัดขับไง